แบบว่าทุกข์ทรมานนะคะ ก็วันนี้เราจะมากลับมาแก้แค้นกับเกมนี้ด้วยอาชีพยาจกที่หมายความว่าเราจะไม่มีชุดเกราะใดๆเลยนอกจากค้อนของเขา แล้วก็ด้วยเพียงเลเวล1เท่านั้นนะคะ ด้วยการแก้แค้น Tree Sentinel ตรงนั้นนะ โดยไฮมีเวลา 10 นาทีในการลองฆ่าเขาซึ่งไฮจะรอดหรือไม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มาเปิดก่อนได้เปรียบปึ๊บโอเค เราล่อไปที่กว้างๆก่อน บนเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอเค เมื่อกี้ถ้าสไลด์มีช่องว่างเยอะ โดดตีสวน ก็แย่แล้ว <gasps> เกือบได้ อ้าว อุ้ยอุ้ยโดนตูด โดนก้น ตูดไม่สุภาพนะว่ะนะ อย่าไปอย่าไปอย่าไป วิ่งวิ่งวิ่งอึ๊บโอเค ตี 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 โอเคเขากวาดใหม่ ค่อยๆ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 อึ๊บ โอเค ตี ตี โอเค โอเค อยู่หว่างขาลอดใต้รักแร้ลอดใต้รักแร้ก็แย่แล้ว โอเค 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 กิ้ง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำได้ ทำได้ อู้ล้มแล้ว รอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะคะ
มาปูผมเล่นลุงจำมิ่งปีหนึ่ง
โอ้เฟส2แล้วทุกคน
ตอนนั้นจำได้เลยอะ
ค่อยๆเฟสนี้ให้จำได้ว่าอยู่ใกล้ไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่นะคะ เราค่อยๆค่อยๆหนีเดี๋ยวโอเค เห็นเขาโอ้โห เมื่อกี้กดผิดชีวิตเปลี่ยนเนี่ย โอเค ยาจะหมดละเหลือครึ่งหลอด โอเค แล้วก็หนี พยายามล่อให้เขาทำท่าเมื่อกี้บ่อยๆทำท่าเมื่อกี้บ่อยๆ อุ้ยเกือบ ท่านี้เหมือนจะโดนแล้วแต่ตายเนี่ย อุ้ย stamina หมด โอเค ค่อยๆค่อยๆค่อยๆรอเขามา ค่อยๆรอเขามา เรามีเวลาทั้งวัน เรามีเวลาทั้งวันก็แย่แล้ว 10 นาที
ไม่ล้มหมดแล้วพอดี
อุ้ย ทาโร่ ยาว โอ้ ตื่นเต้น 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 โอ้ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ
10 นาทีนาทีสุดท้าย
ตี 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 ให้ทำได้ ให้เก่ อะไรปะสวย ตี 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 แล้วก็วิ่ง <laughs> เราต้องเรียกว่าเอาชัวร์ๆเนาะเราไม่มีโอกาสเยอะเราไม่มีโอกาสเยอะเราไม่มีโอกาสเยอะค่อยๆค่อยๆอันนี้โดดตบได้โอเคแล้วก็ถอย อยู่ห่างๆไว้ก่อนเผื่อหลบพลาดแล้วมันเจ็บมากเลยนะคะเออเหมือนจะ one hit KO นะ ถ้าให้จำไม่ผิด ตี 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 วิ่งแบบหนูปั่นจากโอ้โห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  เออ
โอ้ย เดี๋ยว พักเบรกด้วย โอ้ย เมื่อกี้กี่ทีนะเหลือกี่ทีนะ
เหลือ6 นาที
6 นาที อืม one shot 6 นาทีเหลืออะไร
ถ้าทีให้2เวอร์ชันได้เลย ต้องไปลองหามาที่เป็น
โอ้ย โอ้ยรอดโอ้ย
อย่ารีบอย่ารีบ ตี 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 โอเค เราอีกรอบเราเขาทำท่านั้นอีกรอบแล้วเราจะชนะได้เราจะชนะได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โดนล่อซื้อไม่โดนล่อซื้อ อย่าอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ ค่อยค่อยค่อย ได้ ชนะ เออ ผู้ให้เก่งที่สุดสุดยอดแท้อัดอยู่ปะเนี่ย
อยู่ปะเนี่ยนะ
Easy GG เอารอบแรกรอบ เราเล่นเราเล่นเอ้ยให้เก่งที่สุด
นิดเดียว
สมแล้วที่เป็นกลาง กลับมาแก้แค้นเกมสวยอีกครั้งหนึ่งวู้ฮู้
รู้สึกว่า
ไม่คิดว่าจะทำได้ตั้งแต่
มันเข้าทางมาชนตายนะ
จริงๆก็ถ้าสารภาพบาปก็ไม่ค่อย first try เท่าไหร่นะคะ ก็ให้แอบไป ซ้อมแป๊บนึงซ้อมดู moveset สักรอบสองรอบก่อนหน้านี้ โอ้ยสภาพโทรมไม่ไหวแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบนะ เย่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 ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสีศิระไฮเดนเยีย ผู้ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็เกม Souls-like ในจิตวิญญาณ บุอ่ะถ้าเราจะมีเวลาเหลือเนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายนี้